อ่าสวัสดีครับผมอ่าคลิปนี้นะครับ อ่ามาต่อ กันเรื่องพอดีเพื่อน เขาส่ง รูปภาพจากเซียนมาให้ดูนะครับ ก็ เลยเอามาเทียบเคียงให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้กันนะครับผมอ่ะ อ่าทีนี้ผมมีคู่แฝดละห้าเหรียญเหรียญมีคู่แฝดละ ให้ท่านลองชมดูครับว่าเหรียญไหนนะครับ นะครับเป็นเหรียญที่มีความเข้มขลัง ดูแล้วมีความเข้มขลัง กว่ากันแล้วก็มี อ่าดูแล้วนะครับน่าจะเป็นเหรียญแท้ กว่ากันนะครับ พอ จะดูออกหรือเปล่าครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาเทียบเคียงเอารูปภาพถ่ายนะครับมาเทียบเคียงให้ นะครับ เป็นเนื้อเปียกทองทั้งคู่นะครับ เป็นไงครับสภาพ ผิวเปียกทอง ครับ แบบไหนครับที่ เป็นทองคำ แบบไหนครับที่ น่าจะเป็นการแต่ง ด้วยสีทอง นะครับไม่ใช่ทองคำแท้กับทองคำแท้ นะครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อ ครับ เหรียญไหนมีความเข้มขลังมีจิตวิญญาณ ครับ แบบไหนครับที่หน้าหลวงพ่อที่ แบบดูเหมือนแล้วไม่มีจิตวิญญาณ นะครับ แค่นี้ครับ ก็พอ อ่าก็ จะพอดูออกแล้วนะครับว่า ทุกคนคงรู้อยู่อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับว่า อ่าเหรียญไหนนะครับ ที่มีความชัดเจนกว่ากันนะครับ เหรียญหนึ่งเกิดจากการแกะแม่พิมพ์ เหรียญหนึ่งเกิดจากการถอดพิมพ์แล้วแกะเสริมใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ขยายมากไม่ได้ครับเส้นมันจะแตก นี่นะครับ ความคมชัด มีมิติ กว่ากันใช่ไหมครับเพราะว่าเหรียญถอดเนี่ย มันจะเป็น ภาพหรือมิติมันจะตื้นกว่า ส่วนภาพไอ้ส่วนเหรียญที่แกะจริงเนี่ยจะมีมิติที่ลึกกว่า อ่าใช่ไหมครับ อ่า แบบนี้นะครับที่เซียนเขาว่าแท้ <laughs> ครับ นะ แบบไหนครับ นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับ จะให้ ภาพถ่ายเขาเล่าเรื่องเองนะครับ นะครับ แบบนี้ หรือ แบบนี้ นะครับ อืม หรือ แบบนี้ นะครับ ภาพไหนมีเหรียญไหนมีมิติกว่ากันครับ อ่า ทีนี้เรามาเฉลยหลังเหรียญกันนะครับ เราจะรู้เลยว่า ถอดหรือไม่ถอด เหรียญไหนถอดหรือไม่ถอดนะครับ อ่า อ่า <laughs> อ่าดูขยายดูปุ๊บ นะครับ เห็น ที่ผมทำลูกศรตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ไหมครับ เม็ดมะยมหายไปสองเม็ดนะครับ อันนี้เม็ดเขาปกตินะครับ ชัดเจนนะครับ เนี่ยหายไปสองเม็ดนะครับ นี่นะครับผมขยายให้ดู เดี๋ยวนะ เห็นหรือเปล่าครับ เม็ดมะยมหายไป นะครับ หนึ่งเม็ด สองเม็ดนะครับ นี่เม็ดมะยมเขาครบ องค์นะครับ แล้วสีของทอง ดูสีของทองเขาสิ เหรียญนี้ นะครับ อืม กับสีของทอง เหรียญนี้ อ่ะนะครับ ผมไม่ต้องวัดด้วยตัวหนังสือหรอกครับ แค่นี้ ก็แยกได้แล้ว ครับ ที่ผมใช้อ่ารูป ครับ เปรียบเทียบนะครับ ความมีมิตินะครับ ความลึก ความคมชัด นะครับ นี่แบบนี้ นะครับ เหลือง ใสนะครับ แบบนี้ เหลืองเขียว เหลืองแดง อ่ะโอเคนะครับ คงไม่ต้องอ่า ซูมเข้าไปดูตัวอักษรแล้วครับเพราะว่า เหรียญที่ อ่า เป็นเหรียญที่ ถอดพิมพ์แล้วพิมพ์มันจะตื้น นะครับ ครับตัวหนังสือมันก็ต้องตื้น นะครับแต่เขาได้ดัดแปลงก็คือการแกะเสริมเติมแต่ง นะครับ ให้มีความเขาเรียกว่าลบ ลบ ตำหนิหรือเส้นสายลายเส้นบางอย่างออกไปแล้วเขา เขาก็เพิ่มเส้นสายลายเส้นบางอย่างเข้าไป แต่หน้าหลวงพ่อและตัวอักขระหลวงพ่อทั้งหมดถูกถอดมานะครับ แต่เขาเปลี่ยน แกะ เสริมเติมแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อีกอันหนึ่งนะครับ ว่าเขา แกะเสริมเติมแต่งยังไงคือเหรียญนี้นะครับ คือเหรียญถอดนะครับ นี่นะครับเม็ดมะยมหายไปสองเม็ด นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะให้ดูเหรียญที่เหรียญถอดนะครับว่า เขา นี่ เขาว่านะตรงนี้นะครับนี่ ผมเขียนว่าเห็นรอยถอดพิมพ์ชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เห็นหรือเปล่าครับ รอยถอด พิมพ์ ชัดเจนนะครับ เป็นรอยถอดนะครับเนี่ย นี้นะครับ ชัดเจนนะครับเนี่ยคือคือรอยถอดนะครับ รอยถอด ซิลิโคนนะครับ อืม ครับ แล้ว เดี๋ยวนะครับ เราไม่ต้องไปดู รายละเอียดอะไรมากแล้วแค่นี้เราก็รู้รู้แล้วนะครับว่าเหรียญ เป็นยังไงนะครับ ออกก่อนตรงนี้นะครับ นี่ ชัดไหมครับ อันนี้แค่รูปภาพนะครับเทียบให้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งผมจะ ให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ให้ดูอีกอันหนึ่งอยู่ไหน นี่ถ่ายบนฝ่ามือ ให้เห็นชัดๆเลยครับ ซูมเข้าไปเนี่ย คือเสียงที่ คือ สีที่เป็นทองคำนะครับเห็นป่ะเห็นหรือเปล่าครับ เขาจะเป็นทองคำสี ออกเหลืองๆสีสดใสนะครับมีประกาย ของทองอยู่นะครับออกเหลืองๆนะครับถึง ทองคำอาจจะจางไปบ้างนะครับ แต่ความเป็น มิติ นะครับ ของหลวงพ่อก็ยัง ดู ชัดเจนอยู่นะครับเหมือนมีจิตวิญญาณ อยู่ไหมครับ นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกภาพหนึ่งครับด้านหลัง นะครับ ตรงนี้ เห็นหรือเปล่าครับ ผมจะขยายให้ดูเลยนะครับ นะครับ เขาจะไม่มีรอยถอดเห็นเห็นหรือเปล่าครับ ตัวหนังสือเขาเนี่ยจะเป็นแท่งขึ้นมา เดียวๆเลยนะครับ ไม่มี ตัวคราบ ลางๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรอยถอดไม่มีนะครับเห็นหรือเปล่าครับ นะครับตรงนี้ นี่เห็นเห็นหรือเปล่าครับ อ่า เพราะฉะนั้นอาจจะแยกทุกคนจะแยกได้นะครับ แยกได้นะครับ ไม่ต้องไปดูตัวหนังสือหรอกครับ แค่เม็ดมะยมหายก็ไปแล้ว นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ลองศึกษาเทียบเคียง ดูนะครับสิ่งที่ผมลงคลิปไปให้ ลงไปแล้วนะครับ ให้ ให้ลองศึกษาดูว่าเทียบเคียงดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งชื่อให้ ว่า เป็นตอนที่สองนะครับก็คือ นะครับเป็นตอนที่สองนะครับ ครับชื่อว่าคุยเฟื่องเรื่องเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อครูบาวัง พรหมเสโนนะครับผม ให้ลองทุกท่าน ได้แยกดูนะครับว่า หน้าของท่านมีมิติหรือเปล่า นะครับ อ่าโอเคนะครับสวัสดีครับคลิปนี้